สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แม่บ้านคอนโดนะคะ วันนี้ซื้อมินิฮันนี่โทสต์จาก After You มา ก็ว่าจะลองเอามาอบแล้วก็กินนะคะ ไม่รู้รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง ในกล่องก็จะให้น้ำผึ้ง มา1ถุง แล้วก็มีตัวขนมปังนะคะ นี่ น้องก็ไซส์มินิประมาณฝ่ามือเราได้นะ แอนใช้เตาอบนะคะ ก็วอร์มเตาไว้ที่ 190 องศา ประมาณ 5 นาทีค่ะ ถ้าบ้านใครไม่มีเตาอบนะคะ ก็ใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ แต่ของแอนก็คือไม่มีหม้ออบลมร้อนนั่นเอง ไป เดี๋ยวเราพาน้องเขาเข้าไปอบกันเลยค่ะ ที่กล่องนะคะ แนะนำว่าให้อบที่อุณหภูมิ 180 องศา 8 นาทีนะคะ แต่เดี๋ยวแอนจะลองอบสักประมาณ 5 นาทีก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะคอยดูหน้าน้องนะคะ ว่าหน้าเขาเหลืองหรือยัง ถ้าเหลืองแล้วเดี๋ยวจะเอาออกมาก่อนเนาะ ใช้ไฟบนนะคะ นี่พอไปแอบดูแล้วน้องเขาแอบเหลืองแล้วนะคะ ก่อนที่เขาจะไหม้นะคะ เราก็เอาออกมาก่อนเวลาได้นะคะก็แล้วแต่ว่าเตาอบที่บ้านใครเป็นยังไงเนาะ เหลืองน่ากินมาก ไม่มีช้อนสำหรับตักไอติมนะคะ ก็เลยออกมารูปทรงแบบประหลาดนิดนึงไม่ว่ากันนะ แล้วเราก็ราดน้ำผึ้งไปเลย นี่ พามาดูในเนื้อขนมปังบ้างนะคะ ข้างในเนี่ยเขาก็ทาเนยไว้ทั่วเลยนะ ถึงสุดตัวก้อนขนมปังเลย ถ้าใครนะคะอยากชิมก็เข้า LINE afteryou แล้วก็สั่งที่แอดมินได้เลยนะคะ น้องเขาก้อนละ 95 บาทค่ะ สำหรับวันนี้แอนต้องลาไปก่อนนะคะ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ